สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับเพจจานเดียวกับเมียวได้บายพัศวีค่ะ มาค่ะวันนี้กินข้าวกันวันนี้มีเมนู ผัดเปรี้ยวหวานลูกตอค่ะ ผัดแบบผักใต้นะคะ ผัดเปรี้ยวหวานลูกตอใส่ แตงกวาต้นหอมใหญ่หน่อไม้แล้วก็ลูกตอผัดไส้ไก่นะคะ แล้วก็มีพริกหยวก มาค่ะกินข้าวกันเราค่ะ กินข้าววันบ่ายกัน ยับไปไหนโอเค มาค่ะผักนอกก็ลูกตอผักนี่ลูกตอเยอะก็กินกันแต่ลูกตอนี่ค่ะอืมลูกตอมันถูกช่วงนี้ มาค่ะกินข้าวกันเรา ผัดหม้อเดียวเท้าค่ะ ผัดหม้อเดียวเท้าผัดเพื่อคนนู้นคนนี้กัน กินข้าวกันกินข้าวกับถ้วยพอถ้าใส่จานนั้นมันตั้งไม่พอโต๊ะมันเล็กโต๊ะญี่ปุ่น ร้อยค่ะ ร้อยร้อยทุกอย่างที่ทำกินเอง การนอดลูกโตลูกโตนี่ ตาใหญ่มากตาใหญ่แล้วถึงเป็นลูกโตที่แบบ มันแล้วก็กรอบค่ะ ร้อยมาก กินกับน้ำชุบ อืม ร้อย ผัดเปรี้ยวว่าลูกโตกับไก่ แล้วก็นอลูกโต ร้อย สดน้ำนิด เป็นเมนูที่ ชอบกินมากๆค่ะตอนเด็กๆนี่จะชอบมาก เมื่อก่อนตอนเด็กๆพี่สาวจะ ชอบพาไปซื้อแกงถุงกันนะที่ลาดฮัดเย็นในตรงหัวบ้านนะเมื่อก่อนมีอยู่เจ้านึง เขาขายเนี่ย ผัดเปรี้ยวหวานลูกโตจะซื้อทุกครั้งที่ไปพอของเขาร้อยมาก ชอบ เป็นเมนูโปรดค่ะ ตาเบิ่มเลย ลูกบ่าวไม่ต้องมาเลยลูกบ่าวกินไม่ได้ ไม่ใช่กับข้าวแมวครับ เรียกว่าไม่ได้มากค่ะถ้าวันไหนยุ่งกับต้นไม้ ปลูกต้นไม้หรือทำต้นไม้ จะไม่ได้มากไม่ไม่ได้ทำคลิปค่ะ บางวันก็ปล้ำเท่ากับต้นไม้เกือบ ครึ่งวันเหมือนกัน ก็ไม่ได้ทำคลิปกิน ช่วยลูกสาวก็ปลูกต้นไม้ลูกสาวก็ปลูกต้นไม้ขายค่ะก็เลยช่วยเขาตั้ง ใช้สับปะรดกันผัดเปรี้ยวหวาน กินไม่ได้หรอกนะ หืม ใช่ร้อยจริงๆเลยต้องผัดกับหมูสามชั้นต่อร้อยค่ะร้อยหมัก แต่เลือกกินหมูไปเลยก็ใช้ไก่แทน ใช้อกไก่ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวพอกินข้าวสักสัก ประมาณสี่ห้าโมงเย็นก็ออกไปแล่ต้นไม้แล้วค่ะ ออกไปห้าสื่อต้นไม้เอามาทำพันธุ์เอามาชับ เพราะว่าถ้าเราเปิดร้านขายต้นไม้ ว่างเลยปลูกติดนะมันนานต้องเอามาช่ำไว้เยอะๆมันจะได้ขึ้นพร้อมกัน บางทีบางต้นนั้นใช้เวลาเจ็ดแปดเดือนนะว่างในตัว ว่างอีแข็งแรงว่างอีขึ้นทรงสวย เพราะฉะนั้นต้องช่ำเพิ่มเลยๆค่ะ อืม กินไปกินมากับเพชร <laughs> บ่าวกินไม่ได้หรอก ไม่ใช่กับข้าวแมว เข้าใจไหมครับ บ่าวกินไม่ได้ครับ อืม ข้าวมดถ้วยวันนี้แกง อืม ปกติมามี่กินข้าวไม่เคยหมดถ้วยเลย ใช่ไหมลูก วันนี้กินหมดเก่งมาก โอเคค่ะ ไปก่อนเรา กินเสร็จแล้วก็ไปก่อนเรา เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ